ครับ สวัสดีครับผมพบกับตาภูพาลุยนะครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับมันดกมากครับผม ดกมากดกขนาดแบบว่าแบบนี้เลยครับผม ประโยชน์ของเขามากมายนะครับแต่ว่า มันก็ ยังไม่มีการรองรับอย่างชัดเจนแต่ว่าประโยชน์มากมายแต่ว่าที่แน่นะครับทานผลสดก็อร่อยนะครับผลไม้ตัวนี้มันมียางนะ แล้วถ้าผลสุกนะครับ ผลสุกนี่นะครับไปปั่นสดก็อร่อยเป็นยาม กินแล้วสดชื่นครับผมเนี่ยสีม่วงๆมานี่นะครับ เนี่ย เอาสีม่วงๆดำๆนะไปปั่นนะครับมันจะ กินปั่นต้องปั่นนมสดนะมันจะอร่อยมากแล้วก็ มันจะดกปลูกเป็นพืชที่ กันเป็นแนวรั้วได้งามครับตอนไม่มีผลมันจะเป็นหนามใช่ไหมครับ มันเป็นลักษณะหนามแบบนี้นะครับ ลักษณะหนามพอไม่มีผลเราก็กันเป็นปลูกเป็นแนวกันรั้วได้แล้วก็หนึ่งนะครับมันเป็นลูกสีชมพูออกดอกสวยงามครับเนี่ยครับ มันเจริญหูเจริญตาดีครับแล้วก็สรรพคุณของเขา108,000อย่างครับผม แต่ว่ามันไม่มีที่การรองรับอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่า กินส่วนมากก็นิยมขายกันมาทำเป็นนี่ครับแช่อิ่มนะแช่อิ่มแล้วก็ทำ ทานเป็นผลไม้แช่เย็นอร่อยผลสดก็ทานได้ สรรพคุณทางยา108ครับแก้ได้ทุกโรคครับค้นหาใน Google ได้เลยครับผม จึงมาแชร์ในที่นี้หมายความว่าเราจะแชร์ว่ามัน ปลูกดีครับดูแลง่าย ได้ แล้วก็เราสามารถที่สร้างรายได้ด้วยการทำ แช่อิ่มนะขายนะครับผม ได้งามครับช่วงที่ว่าเกิดว่า ผลไม้น้อยๆนะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี อีกตัวหนึ่งคือมันปลูกง่ายครับผมไม่ต้องทำอะไรปลูกแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย มันก็ออกดอกออกผลของมันแบบเต็มต้นมาเลย ต้นหนึ่งนี่ถือว่า ถ้ามันดกมันดกมากเลยนะครับ ก็มาแชร์กัน ว่า ปลูกง่ายดกมากนะครับ เพื่อจะเป็นคือเราสามารถปลูกติดสวนติดไร่ไว้ได้เลยนะครับแล้วมันสามารถขายได้จริงนะ ช่วงเวลาที่เขาต้องการเขาก็ต้องการกันเยอะช่วงไหนที่มันไม่ต้องการมันก็เราก็ต้องแปรรูปเอานะปรับสภาพเอา มันไม่มีอะไรเที่ยงแน่นอนนะครับ แต่คือมาแชร์เห็นว่า ถ้าปลูกไว้ได้ครับหนึ่ง สรรพคุณทางยาเพียบสองทานสดได้สามแช่อิ่มได้สี่สวยงาม ห้าปลูกเป็นแนวรั้วกันขโมยได้ครับคลิปนี้ก็มาแชร์เรื่องมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเป็นยาโดบอย่างดีครับผมไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพบกับในช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube ครับผม